ว่าครั้งนี้วันที่สิบเอ็ดเนี่ยไม่ใช่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเป็นเพียงการติชม นโยบายผมผมก็กังวลคือก้าวไกลอย่ากังวลมากเราก็กังวลเป็นเหมือนกันนะก็เลยฝากไปทางฝ่ายค้านอย่าอย่าเพิ่งใจฮึกเหิมมาก
ครับว่าคุณเศรษฐาก็เป็นนายกครั้งแรก ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย แต่เอาว่าสบายๆนะเริ่มต้นด้วยความมั่นใจดีกว่าครับอย่าเริ่มต้นด้วยความกลัวนะครับ
กังวลเรื่ององครักษ์ไหมครับถ้ามีฝั่งรัฐบาลตั้งองครักษ์ขึ้นมา
อ๋อไม่ไม่โอ้จะตั้งทำไมนะครับก็ตอบตรงไปตรงมาก็จบแล้วนะครับ นะครับสบายๆนะครับโอ้เราก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วนะครับในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรชื่อก็ตรงๆนะครับก็คือเป็นที่รวมกันของผู้แทนราษฎรนะครับก็หวังนะครับไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็เคยเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันมาเนาะก็เคยรู้ถึงความบอบช้ำมามามาโดยตลอดแหละว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการตอบคำถามนะครับในสภาผู้แทนราษฎรก็หวังว่านะครับคงไม่ต้องทวงถามกันนะครับก็สมานฉันท์นะครับสมานแปลว่าร่วมกันฉันแปลว่ากินหรือเปล่า
เมื่อกี้สอนบอกว่าพรรคก้าวไกลอย่าเพิ่งฮึกเหิมเกินไปขอเอาแต่พอดีนี่เราจะฝากฝากไปถึงพรรคก้าวไกลแล้ว
ก็เราก็ตามเนื้อหาอยู่แล้วแหละทำไมฝากเยอะจัง กลัวหรือเปล่า อย่าเพิ่งกลัวเลยนะครับก็บอกแล้วว่าคุณเศรษฐาก็เป็นนายกครั้งแรกเนาะ แล้วก็เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะมาร่วมกับลุงด้วยทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย นะอย่าว้าวุ่นนะฮะอย่าว้าวุ่นเตรียมสมาธิดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับวันที่สิบเอ็ดนี้เนาะนะครับขอบพระคุณนะครับ